อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแอดบอยนะ แอดบอยก็จะมาสอนวิธีเซตเมาส์ macro เจ้า GM เก้าหนึ่งห้า Kraken เนี่ย คือเมาส์นะมันออกมาสักพักแล้วล่ะ แต่ว่าคลิปเนี่ยไม่ค่อยมีคนทำ แล้วก็มีคนเรียกร้องมา เราก็เลยมาจัดให้นะครับ ก็คืออันเนี้ยคลิปเนี้ยจะเป็นการสอนวิธีเซตมาโคร WarZ หรือ Infestation เนี่ย อ่า อันนี้จะเป็นเซิร์ฟของ New C นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย คือสูตร macro ก็จะมีสามอย่างนะครับ จะมี macro ปั๊มยาตั้งโล่แล้วก็ยิง อ่า เดี๋ยวดูกันว่าเซตยังไง ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกก็เหมือนเดิมนะ มาถึงก็ให้เลือก หนึ่งพัน นะครับ อันนี้มันเลือกไว้แล้ว เลือกไว้แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้มาที่รูปเฟือง มาที่รูปเฟืองเสร็จแล้วไปที่ช่อง macro name ครับ แล้วก็เอ่ออันแรกเนี่ยจะเอาเป็นปั๊มยาแล้วกัน ก็พิมพ์ว่า ดี เอ็กซ์ อย่างนี้ หรือจะตั้งชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่ เสร็จแล้วก็กด new ครับ กด new ไปเลย มันก็จะเด้งมาขึ้นตรงนี้แล้ว อ่า พอหลังจากนั้นก็กด start recording ครับ อ่า มันจะขึ้นอย่างนี้ กดโอเคไป แล้วทีนี้เนี่ยเราก็มาดูว่าเราเนี่ยถนัดวางยาไว้ที่หมายเลขอะไร อ่า อย่างของแอดเนี่ยชอบไว้เลขสี่ แอดก็จะพิมพ์ไป สี่ สี่ สามครั้งก็ได้ครับ แล้วก็หนึ่งกันเหนียว อ่า จะเป็น สี่ สี่ หนึ่ง นะ ใช้ตัวเลขฝั่งซ้ายมือนะ ฝั่งตัวอักษรนะครับ อ่า อย่าไปใช้ฝั่งขวานะ มันไม่ใช่นะครับ ตรงนั้นอะ ทีนี้เสร็จแล้วก็กด stop ครับ อย่าลืมกด stop นะ ต้องกดด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมั่วเลยนะทีเนี้ย อ่า ทีนี้เราก็มาเปลี่ยน delay แอดแนะนำที่สักประมาณ ยี่สิบห้า แล้วกัน คือจริงๆมันใช้เท่าไหร่ก็ได้ครับ แต่อย่า อย่าต่ำกว่า ยี่สิบ ก็ดี เพราะลองแล้วแอดว่าอยู่สักประมาณ ยี่สิบห้า นี่น่ากำลังดี หรือใครดีกว่านั้นก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่เครื่องคนด้วย อ่า นี่นะ นี่นะครับ เป็น ยี่สิบห้า ทุกตัวเลย วิธีเข้าไปก็คือ double click เข้าไปนี่แหละ ไปเปลี่ยน อ่า แล้วก็พิมพ์อย่างเงี้ย ยี่สิบห้า โอเคนะ เสร็จแล้ว เนี่ย อย่างเงี้ยเสร็จแล้วนะครับ ปั๊มยา เราได้แล้ว สูตรนี้ก็คือกด confirm ด้วย อย่าลืมกดนะครับ ตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวเซตใหม่นะ มันจะหายนะครับ ถ้าเราไปทำตัวอื่น ทีนี้เราก็มากันที่ macro ที่สองก็คือตั้งโล่ อ่าแอดจะ ตั้งชื่อย่อเป็น เอส เอช แล้วกัน Hello นะ อ่าเสร็จแล้วนะครับ กด new อ่ามันจะเด้งมาเป็นอันที่สองแบบนี้นะ ยังไม่ได้ใส่สูตรนะครับ จะเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วก็กด start เหมือนเดิมครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าเราตั้งโล่ไว้หมายเลขอะไรในเกม ที่เราใช้กดใช้แบบปกติครับ แอดชอบเอาไว้เลขหก แอดก็จะกดไปเลยหก หนึ่งครั้งนะครับ สองครั้ง สามครั้งกันเหนียว แล้วก็หนึ่งเพื่อสับกลับมาเป็นปืน เหมือนเดิมครับ ตัวเลขฝั่งซ้าย เสร็จแล้วอย่าลืมกด stop ครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ stop แล้วก็เข้าไปเปลี่ยน delay ก็ยี่สิบห้าเหมือนกันครับ แอดแนะนำยี่สิบห้านะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า อ่า ตรงนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วอันนี้ก็คือมาโครตั้งโล่ อ่า กด confirm ด้วยนะครับ อย่าลืม อ่า ส่วนมาโครยิงเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆนะแอดจะใช้ตรงนี้ แต่อันนี้แอดได้แบบใหม่มาก็คือ มันสามารถกดซูมแล้วยิงได้โดยที่ไม่หลุดซูม อ่า เมื่อก่อนนี้ก็คือมันหลุดซูมใช่ไหม แต่อันนี้มันจะไม่หลุดแล้วครับ เราก็จบจากหน้านี้เลยนะ เรากลับไปหน้าแรกเลยครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า ซูมยิง ได้เนี่ย มาโครยิงแบบใหม่เนี่ยทำไง อ่า ก่อนอื่นนะครับ เปลี่ยนปุ่มอื่นให้เป็น left click ก่อน ปุ่มแอดเอาไว้เลขสามนะ เป็น left click นะครับ อย่างเงี้ย ก็คือ คลิกธรรมดาจะอยู่ที่ปุ่มเลขสามคือ scroll เมาส์เนี่ยมันสามารถกดลงไปได้นะ ถ้าลองกดดูมันจะกึกๆอยู่นะครับ อ่า แล้วเราก็ไปที่เลขหนึ่งครับ มาที่ฟังก์ชัน fire key เนี่ย เห็นไหมฮะ กดเลือกเข้าไปเลย ทีนี้กดที่ลูกศรตรงตัว A เนี่ยครับ ลูกศรเล็กๆนะ เอาเมาส์ไปชี้ครับ ให้มันเป็นแถบ ดูตามช้าๆนะครับ ให้มันเป็นแถบแบบนี้นะ แล้วเราก็กด คลิกลงไปเลย คลิกเมาส์ลงไปค้างไว้นะครับ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนลงมาอย่างนี้ สังเกตที่เคอร์เซอร์เมาส์นะฮะ มันอยู่ในกรอบนะครับ เนี่ย มันจะเลื่อนลงมา เลื่อนมาให้สุดเลย สุดของมันเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยนี่ อันนี้คือสุดแล้วนะครับ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็เลื่อนกลับขึ้นไปครับ ไปที่ L button ไปหยุดที่ L button นะ แล้วปล่อยมือครับ อ่า ทีนี้มันจะได้ L button มา speed ตรงนี้คือ delay นะครับ delay ของการยิง ตรงนี้อาจจะเอาสักสิบ เอาสิบแล้วกันเอาสิบ อ่า แต่อธิบายบอกก่อนนิดนึงว่ามาโครยิงตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ยิงรัวนะครับ ก็คือมันจะทำให้ลูกกระสุนเนี่ย เป็นกลุ่มมากขึ้นเวลาเรายิงหวังผลในระยะไกลเนี่ย ค่อนข้างได้ผลมากกว่า อ่า ก็คือเหมือนเราเคาะยิงครับ มันจะเป็นแบบคลิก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 อย่างเงี้ยฮะ มันจะไม่ใช่เหมือนกดค้างนะ เพราะฉะนั้นมันจะไปเทียบกับการกดยิงธรรมดาให้รัวขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ แบบสูตรแบบยิงรัวอันนี้แอดก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาทำยังไง ก็อันนี้เป็นสูตรพื้นฐานนะครับ ตรง time เนี่ย ปรับเป็นศูนย์นะ อ่า ปรับเป็นศูนย์นะครับ เสร็จแล้วโอเคเลย อ่า เท่านี้เราได้มาโครยิงแล้ว ทีนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเอาพวก อ่า ปั๊มยาตั้งโล่ลงปุ่มกัน ปั๊มยาเนี่ยแอดจะไว้หมายเลขห้า เพราะว่าแอดถนัดแบบนี้ ก็แล้วแต่คนจะเอาลงนะครับว่าอันไหน ก็มาถึงกดไปที่เลขห้า แล้วก็มาเลือกที่ macro key เนี่ยครับ ลูกศรลงมา แล้วไปที่ ดี เอ็กซ์ โอเค อ่า ติ๊กอันแรกนะครับ อันนี้ โอเคไป อ่า ทีนี้ไปตั้งโล่ครับ หมายเลขสี่ มาที่ macro key เหมือนกัน เลือกไปที่ เอช เอช เนี่ยฮะ แล้วโอเคไป เนี่ยเท่านี้เสร็จสิ้นแล้ว เราได้แล้วเมาส์มาโคร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คืออย่าลืม apply นะครับ ไม่งั้นเมาส์มันจะยังไม่จำคำสั่งนะครับ กด apply ปุ๊บไปเลยทีนึง อ่า โปรแกรมมันจะเด้งออกไปอย่างเงี้ย อ๋ออ๋ออ๋อโอเคครับ ทีนี้เนี่ยคลิกธรรมดามันจะอยู่ที่ปุ่มเลขสามนี้นะ ที่แอดบอกเมื่อกี้ อันนี้ปิดไปได้ครับ อ่า เดี๋ยว
Microphone activated.
คืองานนี้เรามีทีมงานมาให้ช่วยด้วยนะครับ จะมีน้องๆมาจากในแคน ก็เดี๋ยวเข้าเซิร์ฟไปดูกัน อ่า โอเคครับ มาแล้ว วันนี้เนี่ยเราก็จะมี น้องๆมาช่วยถ่ายคลิป ให้คุ้มกันต้นทางนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะถ่ายไม่ได้ครับ จะโดนยิงตายซะก่อนนะครับ ก็มีน้องสองคน เดี๋ยวให้แนะนำตัวครับ
สามครับพี่
อ่าสามคนครับ ไม่ใช่สองคนครับ เอามาอีกคนนึงแล้วครับ เอาตรงนี้เลยก็ได้มั้งครับ เดี๋ยวมันจะยาวครับคลิปครับ อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เป็นมาโครยิงก่อน อย่างที่บอกว่ามันจะไม่ไวนะ แต่มันก็อ่าเป็นเอาเป็นซิกแล้วกัน ปืนพื้นฐานทุกเซิร์ฟมี ใส่ forward grip เพื่อความนิ่งขึ้นครับ แล้วเราก็ลองยิงดู เห็นไหมฮะ แตกเลยครับ แตกไปหนึ่งศพ <laughs>
ของกู
โอ้โหของเยอะมากครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวยิงให้ดูนะ นี่คือมาโครนะ นี่ครับ ถ้าสังเกตดูว่ามันจะอยู่ในในเป้านะครับ อันนี้คือมาโครยิงนะ
เดี๋ยวขโมย
นะฮะ ถ้ายิงธรรมดาเป็นงี้ นะปืนมันจะดีดขึ้นไปนะ เห็นไหมฮะ อ่า ทีนี้เรามาดู ที่ปั๊มยา เอายิงยิงยิงสักนัดครับ เอาตายครับ จบเลย ยังไงล่ะครับน่ะ เดี๋ยวตัดคลิปนิดนึงฮะ
กากาศ
อ่า เดี๋ยว มาดูกันต่อครับ เมื่อกี้ผิดพลาดกันทางเทคนิคนิดนึง ดันยิงตายเลยนะครับ เอาเอาปืนกลธรรมดาก็ได้ครับ ยิงครับ จะลองมาโครปั๊มยาให้ดูครับ เอายิงยิงครับ
เอาไงครับ
สักนัดครับ อีกอีกนัดนึงครับ อ่า เนี่ยปั๊มไปแล้ว อันนี้มันเป็นแค่แบนเดดธรรมดา เดี๋ยวโยก ดี เอ็กซ์ มาแล้วกัน ก็จะมีดีเลย์อยู่นะครับ อ่า เนี่ย ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ตัวมันก็จะยิกยิกยิกเนี่ย มันก็ใช้ได้นะครับ อ่า นี่ อ่า ทีนี้ก็ตั้งโล่ครับ อ่า เดี๋ยว ตั้งโล่ให้ดูนะครับ นี่นะ ก็กดตามที่เราเซตไปเลยนะฮะ เซิร์ฟ นิวซีเนี่ยมันค่อนข้าง ping นะครับ มันก็เลยอย่างเงี้ย เห็นขึ้นช้า อ่า โล่หมดนะครับ มีให้ดู แค่สี่อันเอง ก็น่าจะพอเข้าใจเนาะ มีปัญหาไงก็ถามมาในเพจได้นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อน ก็ขอบคุณน้องๆที่มาช่วยอัดคลิปตรงนี้ด้วย